ตอนนี้ก็ผมอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า มีบล็อก command ด้วยนะ โอเค ผมก็จะมา รีวิวห้องท่าแล้ว เห็นบล็อก command ชัดๆเลยนะโอเคครับเลย ทุก เราก็จะมาโปรโมทนะ ไม่ใช่มาเล่นนะ ว้าวมีชุดเกราะด้วย นะ นี่ดาบฟ้าเต็มเลย โอเค ยังไงมั่ง ชนบทก็ไม่มีอะไรให้ขุดต่อแล้ว ยังแค่นี้ผม ก็ถือว่าใช้ได้ ต้องไปตรงกลางใช่ไหม นี่ลูกธนู มันตาย ต่อไป มารีวิว รีวิวเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่ใช่มาเล่นแบบ ผมขอตัดหน่อยนะ